สำนักข่าวคิดถิดสื่อของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่ากองกำลังติดอาวุธ เอ็น ยู จี และ พี ดี เอฟ รายงานสถานการณ์ในเมืองล่าเสี้ยวภาคเหนือของรัฐฉาน ซึ่งยังคงมีการต่อสู้รบกันอย่างดุเดือดระหว่างกองทัพโกงก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ กับกองทัพพม่า ที่ระบุว่ากลางดึกคืนวันพฤหัสบดี กองทัพโกงก้างได้ส่งโดรนติดระเบิดไปยังเป้าหมายโรงพยาบาลทหารของกองบัญชาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเมืองล่าเสียว คิดถิดรายงานด้วยว่าการโจมตีด้วยระเบิดของกองทัพโกงก้างครั้งนี้ ส่งผลให้นายทหารของกองทัพพม่าหลายสิบนายที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ต้องเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บซ้ำ ในนี้รวมถึงพลตรีโซติน อดีตผู้บัญชาการกองทัพภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้ด้วย ขณะที่ Eleven Media Group รายงานว่าหลังจากโดรนได้บินไปทิ้งระเบิดใส่โรงพยาบาลทหารแล้ว ยังมีกำลังทหารโกงก้างจำนวนมาก บุกเข้าไปโจมตีทหารกองทัพพม่าที่เคลื่อนไหวอยู่ภายในโรงพยาบาล จนเกิดการยิงต่อสู้กัน ฆ่าชีวิต แพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ ผู้ป่วย และญาติญาติของผู้ป่วย ซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลช่วงนั้นกว่าร้อยคน ส่วนชานนิวส์รายงานว่าหลังเกิดเหตุกองทัพโกงก้างได้โจมตีโรงพยาบาลทหารในเมืองล่าเสี้ยวด้วยระเบิดเมื่อช่วงเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาของวันที่สองสิงหาคม กองทัพพม่าก็ได้ส่งเครื่องบินรบทิ้งระเบิดไปยังโรงพยาบาลในเมืองเล่ากาย เมืองหลวงของพื้นที่พิเศษหมายเลขหนึ่งเขตปกครองตนเอง ชนชาติกงก้าง ชายแดนรัฐฉานจีน ตรงข้ามกับเขตปกครองตนเองชนชาติไตและว้า จังหวัดหลินชาง มณฑลยูนาน ชานนิวส์ยังระบุด้วยว่าแรงระเบิดนอกจากจะสร้างความเสียหายแก่โรงพยาบาลแล้ว ยังทำลายอาคารที่ตั้งอยู่โดยรอบโรงพยาบาลได้รับความเสียหายไปมากกว่าสิบหลัง มีชาวบ้านเล่ากาย สิบ คนเสียชีวิต และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า สิบ คน ชานนิวส์เผยอีกว่ากองทัพพม่าได้นำเครื่องบินมาทิ้งระเบิดลงในเมืองเล่ากายเป็นรอบที่สามแล้ว หลังจากกองทัพโกงก้างได้เปิดปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด รอบสองตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาโดยนำกำลังบุกโจมตีที่ตั้งโดยทหารของกองทัพพม่าในเมืองล่าเสี้ยวและแสนหวี การโจมตีด้วยระเบิดในเมืองเล่ากาย รอบแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม มีชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่งราย ได้รับบาดเจ็บอีกนับสิบคน ส่วนการโจมตีรอบสองเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม มีผู้เสียชีวิตสองรายและได้รับบาดเจ็บสามคน แม้กองทัพโกงก้างพยายามจะใช้ปฏิบัติการทางจิตวิทยาออกข่าวมาตลอดว่าสามารถยึดครองเมืองล่าเสี้ยวได้หมดแล้ว รวมถึงมีการประกาศแผนบริหารจัดการเมืองล่าเสี้ยวออกมา แต่ในความเป็นจริงณขณะนี้ ในเมืองล่าเสี้ยวยังคงมีการสู้รบกันอย่างดุเดือด ระหว่างทหารโกงก้างและทหารพม่าหลายพื้นที่ยังมีเสียงปืนเสียงระเบิดให้ได้ยินอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันกองกำลังต่อต้านได้อ้างว่าได้ยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่าในเขตมันดาเลขณะที่การสู้รบลุกลามเข้าไปใกล้เมืองมากขึ้น เมียนมานาวรายงานคำกล่าวของโฆษกกลุ่มต่อต้านกองกำลังป้องกันประชาชนมันดาเลหรือ เอ็ม ดี วาย พี ดี เอฟ ว่าการปะทะยังคงเกิดขึ้นในเมืองป่าเติงจี ในภาคตะวันออกของเมืองมันดาเลและลุกลามเข้าใกล้ใจกลางเมืองมันดาเลมากขึ้นหลังจากกองกำลังต่อต้านยึดฐานที่มั่นทางทหารหลายแห่งในเมืองนี้ได้ กลุ่มต่อต้านอ้างว่าได้ยึดฐานที่มั่นของกองทัพทหารพม่าได้สองแห่งในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมได้แก่ฐานที่มั่นหนึ่งแห่งในหมู่บ้านอองทาเปยและอีกแห่งที่สถานีขนส่งอองทาเปยซึ่งอยู่ห่างจากเนินเขามันดาเลไปทางเหนือประมาณสิบสองไมล์ โฆษกกลุ่มต่อต้านเผยว่ายังคงมีการต่อสู้กับกองกำลังของคณะรัฐประหารในหมู่บ้านเมียกันทาอำเภอปาเติงจีห่างจากเนินเขามันดาเลประมาณสิบเอ็ดไมล์ที่กองกำลังต่อต้านคณะรัฐประหารพม่าได้เข้าร่วมปฏิบัติการเชิงรุกในตำบลมาดายาเขตมันดาเลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนโดยอ้างว่าสามารถยึดฐานที่มั่นของคณะรัฐประหารได้ทั้งหมด สามสิบห้า แห่งรวมถึง สาม แห่งในตำบลปาเติงจี
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ